ไม่ใช่ ไอโมไก่แคท เก็บเลย
ไปทำไมเนาะไอ้ดอกน้อยๆก็เก็บไปเถอะไว้ทำไม
เมื่อเช้าไม่ได้เดินมาดูไงโอ้ หนอน
อ้าวหมดไปแล้ว เออ เห็นเหลืองนะ
ดูดิ
หลอกหัวเอาไปด้วยไม่จับหลอก ไอ้นี่ไอ้เลย อย่างนี้
หัวหลุด เอ้าหัวหลุดอีกอะ ปีนี้ขาไม่ค่อยใหญ่
เดินดูเฉยๆกำลังสำรวจ ติดไม่
โอ้ย ขามันโดนอันนี้กินอะ หนอน เดินไปหาซะตั้งไกล นี่มาได้นี่เกาะหน้าบ้าน
ข้างบนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ไม่ขึ้นเลย
กำลังขึ้น เนี่ยดอกต้นนี้เยอะเลย
เดินไปเดินมาตกเล็กๆเล็กๆนอนตกกลาง นอนอะไรอย่างนี้เนี่ย ขอบอกให้จะไปฉีดยา
ฮะ
ขอว่าจะไปฉีดยา
โอ้ รอยขยับหมวกแตก
เหยียบอะไร หมกบิน ไม่รู้นะ
โอ้ นู่นนู่ ดอกเบลอ
จะม่วงปั๊บเลย
โอ้นี่นี่นี่ เมื่อวานไม่เห็น นี่นี่นี่ โอ
ไปดูดี้ๆเลย ดีแจ๊
โอ้ กินขาไปแล้ว
นี่เก็บอะไร
เราไม่ต้องเดินแล้วทางนั้นนะโอ้โห
หน้าแกชอบกินดอกนี่ดอกใหญ่ เขากินดอกเขาไม่ชอบกินดอกชอบกินดอก แต่เราไม่ชอบดอกมันดอก
ขม <laughs> ตาดีดี อุ้ย อุ้ย หัวหลุดเลย โคนเบลเลอร์
ดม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 
กำลังขึ้นตะมุตะมิเต็มเลย
แต่ฝน
เนี่ยถ้าฝนมันเทลงมาเนี่ยอุ้ยดอกใหญ่เลยเนี่ย อู้เนี่ยกบไว้กบไว้ กบไว้
จะไม่ได้ขอเหมือนนั้น เมื่อวานที่ว่าเราเก็บอันนี้เนี่ย
กำลังขึ้นนี่ นี่อันนี้เก็บได้แล้วมั้งขาเบลอนี่ นี่เก็บ ขาใหญ่ อู้นี่ อู้หนูอู้นี่เก็บได้ โอ้ยหัวหลุด เป็นแถวเลยอะ ไหนเขือมันไอขามันดมอะไรเมื่อกี้ ไอขามันดมอะไรใช่เห็ดไหม
คือไม่ลอก
ไหนเห็ด
เก็บไปเลย ไม่แข็งเลย เอาขึ้นได้เลย
นกกระแตแต่แวดเอ้ยกูไม่ทำอะไรรังมึงหรอก กูไม่เห็นด้วยซ้ำว่ารังมึงอยู่ตรงไหน อ่ะ นี่ดอกนึง ใช่ไหมเขือไอ้ขาม ที่ดมเมื่อกี้ใช่ปะ ไซส์เนี้ยอร่อย ที่เราไปเก็บบ้านตาปีก่อนนู้นก็ดอกนี่แหละเท่านี้แหละ
อืมใช่ ตัดออกมาจาก
ดีนะมันมีที่ค้ำอยู่นะ โอ้ ดอกดีด้วยนะ
แต่เรากิน เอ้ยถ้าไม่เห็นอันนี้มือแวะมานี่แท้เรียก
มีใครเห็นเห็ดไหม ดอกเบลอ อู้มด อ้าว เขือ ไปไหนมา <laughs> สกกระเด็นเลย ดอกเบลอ โอ้
ยายบอกไปไหนเดี๋ยวยายเสียเอา
กำลังขึ้น
มันจะทำเอง
ที่เขาบอกว่า อู้นี่ <laughs> ลอดตาได้ยังไง
ของเนี่ยอันนี้มันดอกละเอียดยิบเลย โอ้กบไข่อยู่นี่นะนั่นน่ะ ไข่กบไม่ใช่ไข่เขียดนะไข่กบ
เออว่ะ
เออเข้าใจ
อืม อืม
ไหน เดี๋ยว เก็บเห็ดเด้อ
เห็ดอะไรสีแดงๆ เฮ้ยเห็ดผึ้งจริงๆด้วย เห็ดผึ้งอะไรก็ไม่รู้ สีแดงแป๊ดเลย จะไหลลงคลองไหม เชอะเชอะเชอะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ได้ประมาณครึ่งโล นู่นตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู่น ฝั่งบ้านแล้วนู่นเราเดินมานี่ <laughs> เดินผ่านป่ายางมา <laughs> ไปกลับบ้านดีฝ่า